สวัสดีครับ วันนี้มาพันคอยมัดไฟ KR กันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นคอยชุดที่1นะครับ หัวสายออกแบบนี้นะครับ คอยชุดที่1ก็จะ รอบก็จะอยู่ที่49 รอบนะครับ แต่ว่ามัดไฟนี่ เราจะพัน เกินก็ได้นะครับ แต่ถ้าขาดก็ จะไม่ค่อยดี อย่าง 49 รอบเราก็พันไป 50 รอบ ถึง 50 กว่ารอบนิดๆได้นะครับ เดี๋ยว มาดูขั้นตอนเลยนะครับ ก็พันแบบนี้เลยนะครับ ลวดที่ใช้ก็เป็นเบอร์ 19 นะครับ การพันก็ ช่างก็จะเน้นเรียงลวดนะครับ เพื่อความสวยงามนะ จริงๆของเดิมเขาแทบจะไม่เรียงนะครับ ก็พันมาเรื่อยๆนะ บางคนอาจจะพันเรียงได้แค่ชั้น2ชั้นนะครับ ที่เหลือก็อาจ จะปล่อยเป็นฟรีสไตล์นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ไม่แปลกนะครับ แต่ว่าแปลกตรง ที่ว่าถ้าเราทำส่งลูกค้าก็ทำให้มันสวยนะครับ เพื่อความสวยงาม ก็จะวางให้ดูเทียบกับวงจรนะครับ ด้านล่างก็เป็นวงจรนะครับ ตัวนี้อยู่ที่คอยชุดที่1นะครับ คอยชุดที่1นี้จะพันเสร็จแล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นคอย แสงนะครับ ไม่ใช่คอยชาร์จนะครับ ก็จะพันเรียงขึ้นชั้นมาแบบนี้นะครับ ดึงลวดให้ตึงนะครับ คอยชุดที่1ก็ตัดเลยนะครับ นี่นะครับตามวงจรนะ ส่วนสีก็จะเป็นสีชมพูกับสีเหลืองนะครับคอยชุดที่1นะ ตัวหลัก terminal ที่ออกสายไฟนะครับ ตรงที่บัดกรีออกนะ นี่ก็จะเขียนเลขให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปพันไล่ตามวงจรเลยนะครับ จากหมายเลข คอยชุดที่6นะครับ ก็จะเริ่มพันจากคอย หัวในนะครับ หัวในก็ มันเป็นของคอยชุดที่6นะครับ เมื่อกี้พันคอยเดี่ยวชุดที่1ไปแล้วก็ มาเริ่มคอยชุดที่6เลยนะครับ ก็49รอบเหมือนกันนะครับ สามารถก็จะพันอยู่ประมาณ5ชั้นนะครับ ไปกลับไปกลับแล้วจน รอบเต็มนะครับ5ชั้นนะ ไปกลับไปกลับแล้วก็ จะพ่วงไปคอยชุดต่อไปนะครับ นี่ก็คือเทคนิควิธีการพันนะครับ แบบนี้เลย ส่วนที่ว่าง2คอยชุดปกติจะเป็นคอย สตาร์ทนะครับ คอยไฟเข้า คอยเพื่อไปจุดระเบิดหัวเทียนนะครับ แต่ว่า รุ่นนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เขาน่าจะใช้เป็น สตาร์ทกล่อง นะครับ สตาร์ทกล่องไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น คอยชาร์จนะครับ ชาร์จเราใช้ไฟ หน้าไฟท้ายหรือไฟ ที่เราติดเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็ส่งมาจากนนทบุรีนะครับ เป็นของ ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ ส่งมา เรื่อยๆนะครับตัวนี้ ของเดิมไหม้หมดนะครับไหม้เลยหรือออกมาไหม้เลย ลวด ตัวนี้น่าจะ เกือบ30 กว่าปีได้นะครับ แต่รถรุ่นนี้นะ นี่นะครับ ถ้าใครไม่เรียงก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ มีส่วนไหนที่จะ พูดถึงว่าที่จะใช้ไม่ได้นะครับแต่เรียงชั้นที่1ชั้นที่2 3 4 5อย่างนี้ก็ไม่ต้องเรียงก็ได้นะครับนับรอบให้ พอ ส่วนรอบที่ช่าง เขียนไว้มันจะไม่เท่ากันนะครับอันนั้นคือรอบ standard เลย แต่ที่ช่างพันช่างจะพันให้5ชั้นนะครับ คือรอบ ส่วนมากจะเท่ากัน ชั้นหนึ่งก็ประมาณ10รอบนะครับ บางชั้นก็อาจจะไม่ถึงนะครับ นี่คือเทคนิคการพันนะครับ ใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะมีคลิปงาน แปลกๆใหม่ๆมาลงให้ดูตลอดนะครับที่ร้านจะไม่ค่อยได้ทำงานเดิมๆเท่าไหร่นะครับ จะมีงานแปลกๆใหม่ๆงาน ถ้าทำงานเดิมๆมันจะได้เงินดีกว่า ทำงานแปลกๆใหม่ๆนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไป ค้นไปคิดไปหาอุปกรณ์ใหม่มาทำมันใช้เวลาบางที มันเหมือนงานโดดไปตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นงานเดิมๆที่มันมาที่เป็น10ตัว20ตัวหรือ บางร้านที่เขาทำงานเดิมๆบางทีอาจจะเป็น50ตัว100ตัวอย่างเงี้ยอย่างนั้นมันจะได้เงินกว่านะครับ ทำรูปแบบเดิมรูปแบบเดียวแต่ตัวนี้ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับมันจะมีงานแปลกๆใหม่ๆงานหาดูยากงาน ที่ไม่มีขายหรือหาซื้อยากหาซื้อนานสั่งนานอย่างเงี้ย หรือหาซื้อได้ก็เป็นรูปแบบเดิมซึ่งมันไม่ใช่ modify นะครับ นี่นะครับก็จะพัน เน้นว่าให้สวยนะครับ ตัวนี้มีคนถามราคามาเยอะนะครับ ก็เจ้านี้ก็ทำให้ราคาช่างนะครับ ตัวไหนที่ทำไม่แพงก็คือช่างจะ รับมาเพื่อ ถ่ายลงคลิปเพื่อนำเสนอเฉยๆนะครับไม่ได้รับแพงนะ ก็เหมือนกับเราก็เหมือนกับช่วยช่างช่วย ประมาณนี้ครับ นี่เทคนิคการพัน ใครไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับ ส่วนใครอยากรู้จุดไหนก็ถามไว้ในคลิปได้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูหรือจะตอบคำถามให้นะครับ แต่ถ้าว่างนะครับ เพราะบางท่านอาจจะอยากให้ทำงานให้อยากให้ตอบให้อย่างเงี้ย หรือมี FC ท่านไหนบอกว่าเดี๋ยวจะ ให้ทำงานให้หน่อยเดี๋ยวจะจ้างอย่างเงี้ยบางทีช่างมีคิวงานอยู่นะครับ ก็จะไปตามวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่6นะครับ6มา5 5มา4 4มา3 3มา2นะครับ ส่วนคอยชุดที่1พันคอยเดียวนะครับพันเสร็จแล้ว หัวสายก็ตามที่แจ้งไว้ตอนพันเสร็จเลยนะครับนะตามวงจรเลยนะครับวงจรด้านล่าง คอยชุดที่1ก็จะมี ออก เหลืองกับชมพูเลย คอยชุดที่6กับ2นี่ก็จะ ฝั่งหนึ่งก็จะเข้าเหลืองฝั่งหนึ่งก็จะลงโครงนะครับเสร็จแล้วตัดเลยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ